ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะผูกตัวปั๊มดินน้ำมันนะครับ ไว้ตรงนี้ด้วย 1 2 3 สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ แล้ววันนี้อยู่กับแก๊กคอฟฟี่ แล้วก็ผมนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ DIY ของเล่นนก มีชื่อว่าชิงช้านกนะครับซึ่งตอนนี้แก๊กก็ไปแล้ว บอกว่าคอฟฟี่ผมไม่ตามไปนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคครับ อุปกรณ์ก็จะมี ครีมตัดเหล็กนะครับ กรรไกร ลวด โอเค ตอนนี้คอฟฟี่ไปละ แล้วก็ลูกปลาที่ปั๊มดินน้ำมันเก่านะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ให้นกเล่น แล้วตัวดินน้ำปั๊มดินน้ำมันเก่านี่นะครับ ผมจะไปแขวนกับตัวชิงช้านะครับ โอเค เริ่มจากการ ตัดลูกปัดนี่นะครับ ไว้ในจานเพื่อความสะดวก โอ้ สงสัยคอฟฟี่อยากจะช่วยนะครับ คอฟฟี่ทำเป็นไหม ไปอีกแล้ว โอ้โห กิ้งกันใหญ่เลยนะครับ ผมจะเทเยอะๆอีกนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะจัดเพื่อความสวยงามนะครับ นี่เลยก็เรียบมาก ว้าว แค่อย่างนี้ก็สวยอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าทำบันไดอาจจะสวยกว่านี้ หรืออาจจะออกมาไม่ได้เรื่องนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดลวดนะครับสำหรับการร้อยชิงช้า ยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ สักประมาณนี้นะครับของผม ดีใจไหมคอฟฟี่แก๊กๆจะได้ของเล่นใหม่แล้ว แทะโอเคนะครับ ตอนนี้คอฟฟี่กับแก๊กก็ เล่นลูกปัดรอนะครับ เดี๋ยวผมจะมัดปมตรงนี้นะครับ ไม่ให้ลูกปัดมันหลุด โอไปหมดเลย ซึ่งตอนนี้ตากล้องผมกำลังมีปัญหากับนกอยู่นะครับ ประมาณนี้น่าจะได้ ทีนี้เราก็จะร้อย เป็นสายรุ้งเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเส้นสั้นๆอันนี้นะครับ หมุนไว้ก่อนเพื่อที่จะไม่ให้หลุดนะครับ เดี๋ยวผมกับตากล้องจะช่วยกันร้อยบันไดยาวๆนี่นะครับ เพื่อที่จะให้นกเล่นนะครับ อันนี้ก็จะเอาไป ในกรงของคอฟฟี่แล้วแก๊ก คอฟฟี่แก๊กจะได้ของเล่นใหม่แล้วนะ แม่จึงกลัวมันหลุดเข้าไปในคอนกอ่ะ แม่ เวลาให้นกเล่นลูกปัดต้องระวังนะครับ เดี๋ยวนกเขาจะเผลอกลืนเข้าคอไป แล้วก็ ไป ติดคอตายนะครับ อ่ะ ผมจะแขวนไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็จะเสร็จแล้วนะครับ อย่างนี้เลย ก็ได้ประมาณ มีขนาดยาวมากอย่างนี้เลย ผมกับตากล้องก็ช่วยกันทำนะครับ ถือว่ายาว เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะผูกตัวปั๊มดินน้ำมันนะครับ ไว้ตรงนี้ด้วย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปแขวนในรัง เราก็ต้องลองให้มันเล่นก่อนนะครับ เผื่อว่ามันไม่เล่น ก็จะให้ตัวอื่นไป เดี๋ยวผมจะเอาอีกด้านมาคล้องแบบนี้นะครับ คอฟฟี่ขอ หน่อยจ้า เรียบร้อย จะเล่นไหม ไม่เล่น แก๊กแก๊กก็ไปแล้ว แก๊กแก๊กเล่นหน่อยนะ อ้ายเจ็บ อ๋อแก๊กแก๊กเล่นอยู่นะครับ สงสัยจะแก๊กแก๊กจะทำให้มันเป็นบันไดมากกว่านะครับ โอเค ถ้าแก๊กแก๊กชอบเดี๋ยวเราก็จะเอาไปแขวนในรังกันเลย คอฟฟี่ก็เล่นไม่หยุดเลยนะครับ คอฟฟี่เดี๋ยวเราค่อย ไปเล่นในรัง เดี๋ยวตอนนี้เราต้องแขวนก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปแขวนกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็แขวนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพี่เจ้กับน้องแก้วจะเล่นไหม เดี๋ยวผมต้องไปซ่อนก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมก็แขวนไว้ที่กรงของพี่เจ้ากับน้องเจ้าแล้วนะครับ เพราะว่ากรงของคอฟฟี่กับแก๊กแก๊กมีของเล่นเยอะแล้ว โอเคนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย